Shine Muscat grapes.
ตูบสูบตาบสับโอ้ยวัน สอยดาวงานวัดอรรถ พระเจ้า สอยดาว นู่นล่ะครับพี่น้อง งานวันนี้ครับ เอาน้ำออกจาก ป่าองุ่นครับน้ำท่วมครับ นี่นะครับ น้องกำลังลาก น้ำมาพี่น้อง ไหลน้ำมาจากสวนคุณแล้วครับ นาทีครับคือเสียบปลั๊กครับดูดน้ำออกครับ เมื่อองุ่นถ่ายพี่น้อง องุ่นเสมัดคัดครับ ปีกายในตายครับพี่น้องครับฝน น้ำท่วมแห้งก็ปีนี้ครับ แต่ปีนี้ใครเนี่ยครับยังเหลืออยู่ หอยอยู่นี่พี่น้องแต่พวกองุ่นเดยวนี่ เขาจะห่อเรียบร้อยแล้ว กำลังมาครับ
เอาสองรอบพ่อบอกอยู่
สองรอบพอไหม มาบ่แล้วนะ
ว่าเขาผมนี่ใหญ่พวกเขาป่ะ
มันบ่ซึมน้ำมันบ่ดูดน้ำมันน้ำเนาะ มาแล้วครับ
โอ้ยจะหอมาเฮียเพิ่นเลย
หลุดออกข้างก็ มันต้องเป็นผายางเนาะไปซะเนาะ
นี่บอก
เป็นผาที่มันบ่ น้ำไหลบ่ มาแล้วครับ
ยอดยาง
ว้าย ใช้น้ำ
ตัวอะไรยางนี่ นี่ อ่ะ
หมด
เบิดทำนี่
หมดซ้ำนั่นแหละ กดลงไป
มันก็แห้งแล้วซ้ำนี่เนาะ เขาลองหุ่นแล้วบ่
เขาลองไม่ลด
หาหลักไว้ลงมาดูมีสีมีดาบอีก
เอ๊ะตัวงานจอยติจอยมิ้นกี่บาทเย็นอีนี่
แมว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  มากระตุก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  เมา เงี้ยว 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 โอ้โห มึงเนี่ย เล่งทุกเล่งขวดลีลาลีลา นั่นนั่น แมว แมวไปสับไปสับ เออเดิน เดิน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  เดิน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  เงี้ยว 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 อืมอืม แมวแมวแมว แมวแมว อันนี้ดู ไอ้เหมียว มันชื่ออะไรอ่ะ ฮะ โอ้ลีลาลีลาลีลา ลีลาแท้ลีลาแท้ มันลีลาอาจะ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 